โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม BALANCE Channel นะครับก็วันนี้จะมาสอนตั้ง ice wall แล้วก็กดปุ่มเดินไปด้วยนะที่จริงก็เคยสอนไปแล้วแหละนะครับทุกคนแต่ก็ patch ใหม่แล้วเนาะก็เอาตรงๆก็ไม่มีคลิปลงแหละนะครับก็มาดูกันเลยก็ไปเอา ice wall ก่อนนะครับทุกคนวิธีฝึกทุกคนอ่าสามารถไปฝึกกับแบบเพื่อนสร้างห้องทุกคนก็แบบไปฝึกตั้งไอวอลก็ได้นะหรือแบบจะมาฝึกฟรีสไตล์แบบผมก็ได้นะแต่ฝึกฟรีสไตล์แบบผมก็ต้องแบบใจเย็นรอคนออกหน่อยนะก็ขั้นแรกนะครับก็สำหรับใครที่ยังแบบไม่เคยดูคลิปผมผมก็จะแบบสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับผมโอ้มาวิธีแรกนะครับลากขึ้นไอวอลนั่งปุ่มนั่งนะครับเดี๋ยวผมขอทำปุ่มเข้มๆให้นะนี่นะปุ่มนั่งเฮ้ยอันนี้แบบใหญ่นี่วะแป๊บนึงนะครับปุ่มนั่งของผมประมาณสี่สิบห้าเลยนี่นะเดี๋ยวทำเข้มๆให้นี่นะขั้นแรกนะครับทุกคนก็ลากขึ้นโอ้โหเสียงรบกวนมาอีกแล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อนี่ครับขั้นแรกทุกคนลากขึ้นลากเสร็จแล้วได้ยินเสียงลั่นปืนคือกดไอวอลเลยนะครับผมลากไอวอลนี่นะแล้วเราไม่ต้องปล่อยปุ่มยิงนะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละแต่ผมบอกคนที่ยังไม่รู้เลยลากขึ้นไอวอลแค่นี้นะครับไอวอลแค่นี้หัดหัดค่อยๆหัดไปก่อนนะลากขึ้นนี่แล้วเรากดปุ่มเดินด้วยครับอย่าเพิ่งกดปุ่มนั่งนะลากขึ้นไอวอลโอ้โหโอ้ยลากขึ้นไอวอลลากขึ้นไอวอลพอเราแบบเริ่มชินแล้วเราก็เพิ่มปุ่มนั่งมาด้วยนะลากขึ้นลากขึ้นไอวอลนั่งลากขึ้นไอวอลนั่งสำหรับใครที่นั่งขวาแบบก็ทำได้นะนั่งขวาก็ทำได้แต่แบบจังหวะลงมามันจะลงมาตรงๆนะเนี่ยมันจะลงแบบนี้มันจะแบบไม่ลงม้วนมาแบบนี้นะก็แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับผมก็หรือถ้าแบบใครจะทำแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยประประมาณประมาณนี้นะเนี่ยลากขึ้นนั่งไอวอลแบบนี้ก็ได้นะผมก็ทำไม่ถนัดนะแบบมีคนบางคนแบบเอาปุ่มนั่งข้างบนก็ใช้ได้นะลากขึ้นกดนั่งไอวอลนั่งนี่ประมาณนี้ก็ได้นะแต่ผมไม่ถนัดขอไม่ใช้นะขอมาไว้ตรงเดิมก่อนนะครับ ประมาณนี้ อ่าทุกคนมาฝึกต่อกันเลยนะ พอทุกคน ลากไอวอลนั่งได้แล้ว ทุกคนก็ลองลากแล้วม้วนๆดูนะ แบบทำแบบเป็นวงกลมอ่ะทุกคน นี่นะ นี่ปุ่มยิงใช่ไหม ทุกคนลากแล้วแบบนี้นะ ลากขึ้นไอวอลปั๊บ เราม้วนกดนั่งเฉียงซ้าย กดนั่ง กดกดนั่งนี่แบบทุกคนแบบไม่ต้องอันนี้นะครับ เขาเรียกอะไรอะ กดกดนั่งแล้วแบบนี้ไม่ไม่ต้องนะทุกคนกดนั่งแล้วเลื่อนมาเลยนะ แบบ ทุกคนกด กดนั่งแล้วเลื่อนมาไม่ต้องแบบแตะปุ่มนั่งแล้วค่อยเลื่อนนะครับทุกคน โอ้ถ้าเสียงรบกวนอะไรเข้าก็ขอโทษด้วยเด้อทุกคนเด้อ รถแม่งวิ่ง บ่อยแปลกๆนะวันนี้ ลากขึ้นไอวอ นั่งเดินเฉียงลงมา ก็แค่นี้นะทุกคน นี่ก็ประมาณนี้นะ ก็สำหรับใครที่แบบอยาก เฉียง เดินเดินขวานะ เดินขวาก็ทำได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเด้อ เดี๋ยวผมขอปิดปุ่มนี้แป๊บนะครับ เปลี่ยนอาวุธด่วนนะ ของผม มันมันติดกันกับปุ่มนั่งนะ เดี๋ยวมันทำไม่ได้ ถ้าทุกคนจะ เดินขวาแบบนี้ทุกคนก็แค่ลากขึ้นไอ้วอล แล้วเนี่ยแค่นี้ เดี๋ยวนะ ขอปรับขนาดแป๊บนะครับ ถ้าปุ่มเนี่ย ทุกคนยิง เอาใหม่นะ ลากขึ้นไอวอล แล้วแค่เปลี่ยนจากทางนี้มาทางนี้เฉยๆนะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ สไตล์เออเออพูดแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็สอนพูดมากแต่ทำจริงแม่งเออเออก็สไตล์ผมอยู่แล้วนะ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เฮ้ยพูดแล้วนี่หว่าเออ ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย